สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์แสนอร่อยกับเล็กและที่นี่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ในเมนูของข้าวหมกเนื้อนะคะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบในเมนูนี้นะคะ จะเริ่มจากข้าวหอมมะลิเก่านะคะ เนื้อสับค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือป่น นมข้นจืด โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เนยเค็ม ใบกระวานป่นค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกระวานนะคะ แล้วก็ใช้มือขยำนะคะ แบบนี้เขาก็จะแตกเป็นผงเล็กๆแบบนี้ค่ะ ตามด้วยผงกะหรี่ค่ะ ผงขมิ้น ผงอบเชย ผงยี่หร่า ลูกผักชีป่นค่ะ หอมแดงซอย หอมแดงเจียว แตงกวา และน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถไปดูวิธีทำได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ในส่วนของการทำน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ค่ะ วิธีทำข้าวหมกเนื้อนะคะ เราก็จะต้องนำเนยนะคะ มาผัดเข้ากับหอมเจียวค่ะ อ่ะ มาผัดเข้ากับหอมแดงซอยนะคะ ผัดจนกระทั่งเนยนะคะ ละลายจนหมดค่ะ พอเนยละลายจนหมดนะคะ ก็ผัดต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ ให้หอมแดงนะคะ เริ่มที่จะมีสีเหลืองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาผัดประมาณสองนาทีนะคะ ตอนนี้หอมแดงก็เริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะเติมในส่วนของเนื้อสับลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ก็เติมเครื่องเทศทั้งหมดลงไปเลยนะคะ ใบกระวานค่ะ น้ำตาลทราย ผงกะหรี่ค่ะ เกลือป่น ผงขมิ้น อบเชยป่นค่ะ ผงยี่หร่าค่ะ ลูกผักชีป่น ตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เนื้อก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เลยก็จะเติมในส่วนของข้าวหอมมะลิเก่าลงไปค่ะ และก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใช้เวลาผัดนะคะประมาณ สองถึงสาม นาทีก็พอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องนำข้าวนะคะไปหุงค่ะ ผัดข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตักใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็นำไปหุงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อข้าว เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ใช้ไม้พายคนนะคะ ให้เข้ากัน หลังจากนี้ก็แค่นำไปใส่ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ เสร็จแล้วเมื่อข้าวสุกเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟคู่กันกับน้ำจิ้มแล้วก็ในส่วนของแตงกวากับหอมแดงเจียวค่ะ ตอนนี้ข้าวหมกเนื้อของเรานะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็ออกมาดูดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้ละค่ะ ในส่วนของการทำข้าวหมกเนื้อนะคะ จะนิยมทำเป็นใช้เนื้อสับแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้เนื้อวัวที่เป็นชิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเล็กจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ เสิร์ฟคู่กับเครื่องเคียงต่างๆค่ะ ใส่ข้าวใส่ถ้วยแล้วนะคะ แล้วก็กดให้แน่นนะคะ ตอนนี้ก็นำมาคว่ำใส่จานค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้น่าจะถูกใจคนที่ชอบทานเนื้อเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าในส่วนของข้าวหมกเนื้อเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีคนเขาทำขายมากนักนะคะ แล้วก็เรียงแตงกวาใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มข้าวหมกไก่นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปดูวิธีการทำได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ นอกเหนือจากน้ำจิ้มข้าวหมกไก่แล้วยังมีข้าวหมกไก่ด้วยนะคะ ก็น่าทานไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับข้าวหมกเนื้อหรือข้าวหมกไก่นะคะ โอเค ตกแต่งด้วยใบผักชีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวหมกเนื้อนะคะ ที่น่าทานแบบนี้แล้วค่ะ อาจจะส่วนไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ